สวัสดีครับ คลิปนี้คุยสบายๆสไตล์อาจารย์คมนะครับ ช่องเจ้าพระยาแชนแนลก็กลับมาพบกับเพื่อนๆสายมูแล้วก็สายบุญที่มีความชื่นชอบในเรื่องของวิชาไสยศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์คาถา ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมไตรเวชเจ้าสำนักอาสมบารมีพ่อแก่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีที่ท่านเมตตาช่องเจ้าพระยาแชนแนลและนิตยสารแม่นาคโดยการนำเอาวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังมานำเสนอในช่องอย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมอีกเช่นเคยครับ เป็นเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านอาจารย์คมจะมาเล่าวิธีเกี่ยวกับการบูชาพระสมเด็จวัดระฆัง และในเวลาเดียวกันครับ ท่านมีสาระที่สอดแทรกเกี่ยวกับการดูพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆังนี้เป็นพระในฝันของใครหลายๆคนนะครับ แต่อย่างที่ทราบกันพระในฝันก็คือพระในฝัน เนื่องจากเป็นพระที่มีราคาแพงมากๆเลย ในเวลาเดียวกันใครจะเชื่อครับ ท่านอาจารย์คมไตรเวชเนี่ยมีพระสมเด็จวัดระฆัง และพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย ถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะมาชมพระของจริงนะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้มาพูดคุยสนทนากับท่านอาจารย์คมในเชิงของวัตถุมงคล พระสกุลต่างๆ ยินดีครับ หรือแม้แต่เพื่อนๆที่ต้องการอยากจะแบ่งปันพระสมเด็จของท่านอาจารย์คมนะฮะลองมานะครับมานั่งคุยกัน เป็นพระสมเด็จที่เป็นพระแท้ที่มีสภาพสวย และก็เป็นราคามิตรภาพ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับพระสมเด็จ ซึ่งท่านอาจารย์คมแนะนำเกี่ยวกับเป็นพระคาถาด้วยนะอันนี้สำคัญเลยนะครับ เพื่อนๆเป็นพระคาถา และปิดท้ายด้วยการดูพระสมเด็จเขาดูกันยังไง ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับกราบขอบพระคุณครับ
ตะกาโมระเพปุตตังธนะกาโมระเพธนังอธิกายเยกายะยายะเทวนังปิยะตังสุตตวา นี่คือพระคาถาบูชาพระสมเด็จ ถ้าหากว่าท่านใดมีพระสมเด็จวัดระฆังก็ดี วัดบางขุนพรหมก็ดี หรือเกศชัยโยก็ดี หรือเป็นสมเด็จของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆก็ดี สามารถใช้พระคาถานี้อธิษฐานบูชาพระสมเด็จ แล้วอธิษฐานขอตามที่เราต้องการ หากว่าไม่เกินบุญวาสนาบารมีแล้วพระสมเด็จสามารถดลบันดาลให้สำเร็จได้ตามที่เราขอและปรารถนานั้น ที่ชมอยู่ในขณะนี้คือพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมนะกรุบางขุนพรหม การพิจารณาพระกุพระเก่าหรือวัตถุโบราณนั้นให้ดูภาพรวมก่อน ภาพรวมก็คือความงาม ความเป็นธรรมชาติและความมีเสน่ห์ขององค์พระ ซึ่งจะมีซ่อนลึกๆอยู่ในองค์พระเหล่านั้นนะจะมีเสน่ห์ในตัวนะไม่ใช่ว่าลักษณะดูแล้วแข็งกระด้าง ไม่เนียนตา ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดใจเลย ถ้าแบบนั้นก็คือวางได้เลยนะของแท้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม จะมีเสน่ห์ดึงดูดใจ เรียกกันว่าดูด้วยตาแต่มากระทบที่ใจนะ พระสมเด็จพิมพ์ต่างๆของกรุบางขุนพรหมนะ มีทั้งกรุเก่าและกรุใหม่ คำว่ากรุเก่านั้นก็คือได้เกิดเปิดกรุออกมานานมากแล้ว ตั้งแต่บรรจุใหม่ๆได้ไม่กี่ปีก็มีการไปลักลอบเอาออกจากกรุมาจึงไม่มีคราบกรุไม่มีไขกรุแต่ประการใด ส่วนถ้าเป็นกรุใหม่นะ ถ้าเป็นกรุใหม่ ก็จะมีคราบกรุค่อนข้างหนา บางทีขึ้นคลุมจนมององค์พระแทบไม่เห็นก็มี อันนั้นเกิดจากความชื้นและเจดีย์วัดบางขุนพรหมที่บรรจุพระสมเด็จบางขุนพรหมนี้ได้ผ่านการถูกน้ำท่วมนะ ได้ถูกน้ำท่วมใหญ่มาครั้งหนึ่ง ฉะนั้นปฏิกิริยาของเนื้อปูนและสารเคมีต่างๆที่อยู่ในองค์พระนั้นจึงเป็นปฏิกิริยาก่อเกิดคราบไขขึ้นนะ พระสมเด็จกรุบางขุนพรหมนี้ถือว่า ความนิยมนั้นก็แค่ลองสมเด็จวรคังมาเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าหาสมเด็จวรคังใช้ไม่ได้ก็ใช้บางขุนพรหม หาบางขุนพรหมไม่ได้ก็ใช้เกศชัยโย หาเกศชัยโยใช้ไม่ได้ก็สมเด็จของพุทธบาทปิลัน หรือไม่เช่นนั้นก็สมเด็จหลวงปู่ภู ถือว่าสามารถทดแทนกันได้ อยู่ที่ความเชื่อถือนะ อยู่ที่ความเชื่อถือและความยึดมั่นถือมั่นของเราเท่านั้น